Vlad and Niki.
ว้าว เย้ เย้ เฮ้ยไม่นะ เฮ้ยช่วยด้วย chris เฮ้ยได้เวลาแล้วสไปเดอร์แมน หนึ่งสองสามว้าว ใครก็ได้ช่วยด้วย ว้าว มีปัญหาอะไรเหรอฮะคือลูกโป่งของฉันลอยไปข้างบนน่ะไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวฉันจัดการให้นะโอเคขอบใจมากเลย อันนี้ลูกโป่งนายขอบใจมากเลยนะสไปเดอร์แมน ช่วยด้วยช่วยด้วยรถหนูพัง อ๋อเข้าใจแล้วอ๋อนี่ไงล่ะ เดี๋ยวเวลาไปช่วยแล้วล่ะ อ้าว ช่วยหนูหน่อยได้ไหมอ่ะได้เลย ขอบคุณนะไม่เป็นไรหรอก ตกปลากัน เฮ้ย โอ้โอ้สวยแล้วสวยแล้ว No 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 อ๋อ บ้านฉันน่ะช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วย มินเนี่ยนมาช่วยฉันหน่อยจะได้เปล่า สวัสดีครับ ใครก็ได้ช่วยทีช่วยด้วย นายช่วยทำบ้านให้ฉันหน่อยสิ โอเคได้เลยครับ โอเค อีกนิดเดียวก็น่าจะพร้อมแล้วล่ะ เย้ขอบใจมากเลย สวัสดี
เฮ้ เหรอลูกแมวอยู่ไหนไปกันเถอะ มันติดอยู่บนต้นไม้ดูสิอลิสช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยด้วย งานนี้ได้เวลาออกโรงแล้วนะกัปตันอเมริกา อ๋อ โอ้ยอะไรกันเนี่ยโทษทีนะกัปตันอเมริกาได้เวลาที่ฉันต้องฉายเดี่ยวแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอ
chris ดูสิลูกแมวติดอยู่บนต้นไม้เราต้องการความช่วยเหลือ
อ๋อไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจัดการเอง นี่จ้าขอบคุณนะคริส
ขอบคุณนะคริส เด็กๆจำไว้นะพวกเธอไม่ต้องใส่ชุด superhero ก็เป็นฮีโร่ได้
แค่ขอให้เพื่อนช่วยเธอเท่านั้นเอง
บ๊ายบาย
นี่แน่ เย้ นี่นะ
เด็กๆ
เย้
สวัสดีเด็กๆให้ลุงแนะนำครูคนใหม่เถอะ
อ๋อสวัสดีจ้าเด็กๆสวัสดีครับ
สวัสดี
ทำตัวให้เรียบร้อยใจดีและให้เกียรติเข้าใจไหมโชคดีล่ะ
เฮ้ย ถ้างั้นมาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะ ครูคือครูคนใหม่ครูชื่อคลาวเดีย
คราวเดียวเหรอเฮ้ยเนี่ย อันนี้นะ นี่นะ
วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันนะจ๊ะ2 คูณ 2มีอาฟังครูก่อนจ้ะ หนูลีอาเก็บโทรศัพท์ก่อนนะมาเอามานี่เลย
ถ้างั้นมาเล่นเกมกัน
นี่ เอามานี่ เฮ้ย เอาแล้วมาเรียนต่อได้2 คูณ 2เท่ากับ
เฮ้ยฉันไม่อยากเดียแล้ว ลองนี่ไงล่ะ
ครูจะรบกระดานแล้วนะจดทันหรือเปล่าจ๊ะนี่แบบนี้นะเข้าใจไหมแล้วทีนี้เราก็เอาไปบวกกับตรงนี้ก่อน
เรียบร้อย
ใครทำอ่ะฝีมือใครฮะ
ยายนี่
เลิกเรียนแล้ว
เย้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต้องไปสอนต่อ
เย้
ไม่นะ
เย้เลิกเรียนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใช่ฉันรู้แล้วอยู่นี่ไง
เอาไงเด็กๆเข้ามาสิเข้ามาสิ
สวัสดีครับ
อย่าลืมล้างมือนะ
โอเคเลยได้เลยครับ
พวกเธออยากกินอะไร
ผมอยากกินพาสต้าแครอทแล้วก็บรอกโคลีฮะ
โอเค แครอทเอาละนะ chris โอเคอลิส
หนูอยากได้พาสต้าแครอท
เอาละนะต่อไป
ขอบคุณค่ะ
อ๋ออยู่นี่เอง
อร่อยดีนะ
อ๋อสวัสดี
นี่ค่ะ
รู้มา
สวัสดีจ้ะ ขอพาสต้าขอบคุณ
เอาละนะ
นั่งด้วยคนนะ
นั่งเลย ฉันมีซอสอะเผ็ดแน่เลยอะใช่
ใส่
ใส่เลยใส่เลย เย้
เผ็ดจังเลย
โอ้ลุงไม่ได้ตั้งใจทำมันเผ็ด
เย้ เย้ไปเรียนวิทยาศาสตร์ฉันชอบเข้าเรียนนี้มากเลยนะล่ะ ฉันว่าซอสพริกมันเผ็ดไม่พอเราต้องเพิ่มอีกอ่ะเข้าใจไหมเฮ้ยฉันว่ามันก็เผ็ดพอแล้วนะ ไม่ฉันว่ามันเกินไปอ่ะอะไรฮะเฮ้ยน้อยไปนะ
ไม่จริง เฮ้ยทุกคนได้เวลาไปเรียนแล้ว
เฮ้
เยอะ
คือก็ไม่รู้สินะแต่ฉันว่าเราต้องทำต่อตรงนี้ละกันนะ นี่แล้วคุณครูไปไหนอะมาสายอีกแล้วเหรอ หรือว่าหลงทางอะ
เฮ้ยทางไหนอะ อ๋อทางนี้วิทยาศาสตร์เนี่ยเฮ้ยโอเค ฮะ สวัสดีจ้ะ ที มาสายวันนี้เราจะมาผ่าตัดกันนะจ๊ะ
เย้
เราจะผ่าตรงกลางอะ เก่งมากอ๋อใช่แล้วแบบนี้ เก่งจริงๆเลยเลีย ใช่แล้วดีมากจ้ะ
เฮ้ดูสิฉันเอาออกมาได้แล้ว
นี่ห้ามทำแบบนั้นนะ อ๋อดีจังดีมากเก่งจังพอทุกคนผ่าออกมาแล้วเนี่ยนะ เราก็จะมาวาดรูป
เฮ้ยกบอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่นี่ อวัยวะสำคัญอยู่ตรงนี้หัวใจ ตับใกล้แล้วเลยทุกคนเงียบ
เอาใกล้แล้ว
เงียบนะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเร็ว เร็วเร็วเร็ว ง่ายจังฮะ
แบบนี้เข้าใจไหมจ๊ะนักเรียนเอาแล้วเปิด กบเหรอ ช่วยด้วย ใครทำอ่ะ
นี่
อเล็กซ์ออกไปเดี๋ยวนี้เร็วเข้า
โอ้ย
เอาเลยเด็กๆเลิกเล่นได้แล้วเราจะต้องใช้แว่นตา ถุงมือแล้วก็หลอดทดลอง ทีนี้ค่อยๆคีบแล้วก็หย่อนลงไป
ว้าว
เอาแล้วแล้วก็สิ่งสุดท้ายดูให้ดีนะเข้าใจไหม วิทยาศาสตร์ว้าว
ครูบ้าไปแล้วบ้าจริงด้วย
ใส่ลงไปเลยนะโอเคแล้วมันก็จะเกิดปฏิกิริยา แบบนี้นะจ๊ะค่อยๆ แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ไปทดลองอย่างอื่นกัน เรามีน้ำเติมออกซิเจน แล้วก็ไซตริกโซเดียม มาทดลองกันเลย เฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว ครูใหญ่
มาสิ หอ
จะเดินไม่ไหวแล้วเด็กพวกนั้นมัน monster ครูใหญ่ค่ะ
นั่งลงสิครับ เอาทิชชู่ไป
พวกเขาไม่ฟัง แกล้งฉัน สารพัดอย่างเลยอ่ะ
เด็กทุกคนมีความสามารถของตัวเอง งานของคุณคือช่วยพวกเขาตามหามัน เชื่อในตัวพวกเขาและอย่ากลัวที่จะผิดพลาด เมื่อเขารู้สึกว่าคุณเข้าใจและสนับสนุนพวกเขา เขาจะเชื่อใจคุณ และเรียนรู้ที่จะสนุกและตื่นเต้น
วันถัดมา
ว้าว
เอาเลยจ้ะเด็กๆได้เวลามาเรียนกันแล้ว
โอ้ เฮ้ยสุดยอดตรงนั้นก็มีสุดยอดสุดยอดเลยโอ้มีกีตาร์ด้วยแต่ว่าเราเล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกจ้าเดี๋ยวครูจะสอนเอง อันแรกแซกโซโฟนอันนี้จาเลีย
ขอบคุณค่ะ
กีตาร์มาแล้ว
โอ้เจ๋งจังเลยฮะ
อันนี้ก็ของไมเคิล
หนูขอโทษนะคะที่แกล้งครูหนูแย่มากเลยเราแค่อยากสนุกเท่านั้นตอนนี้พวกเรารู้สึกผิดมากเลยฮะ พวกเราสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีไม่แกล้งครูเคารพผู้ใหญ่พวกเราขอโทษนะคะ
เชิญเลยจ้ะ
เย้
เด็กๆหยุดก่อนนะหยุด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 ทำตามครูลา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  โอ้อเล็กซ์สุดยอดลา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 ใช่แล้ว chris ดีมากดีมาก
บราโว พวกเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง
อ๋อครูสอนนะคะครูสอนดีมากเลยล่ะค่ะ
บราโวมหัศจรรย์มาก
ทุกคนจะต้องเคารพครูนะคุณครูมีพระคุณต่อเรา ครูจะมาช่วยเราค้นพบพรสวรรค์เย้